เดินกลับที่พักนะคะ ท่ามกลางหิมะโปรยปลายค่ะ ช้อปปิ้งกันคนละมือสองมือ เต็มไปหมดแล้ว <laughs> ตายเลยค่ะ เดินต่อจ้ะ
ขอเดี๋ยวก่อนใส่ถุงมือนะไม่ไหวอ่ะ
โอเค
ปะคะ เดินตรงไป
เลี้ยวซ้าย
ก็ไม่ต้องเลี้ยวค่ะเนี่ยเดินตรงไปผ่านนี้ไปอ่ะทีนี้พอถ้าเราผ่านพี่จุดผ่านจุดนี้ไปอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนแผนที่ให้พี่ใหม่ ก็จะไปเลี้ยวที่นี่ที่เดียว อย่างนี้มันเลี้ยวสองรอบไหมคะนึกออกปะคะ พี่ต้องเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่อะไรเงี้ย ถ้าพี่ผ่านจุดนี้ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแผนที่ให้พี่เดินเลี้ยวไปทางนี้ อีก
เราอยู่นี่ตรงไปตรงไป
พี่อยู่สีนี้ค่ะ
อ๋อนี่เดินมานี่ แล้วก็ตรงมานี่เลี้ยว
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเลี้ยวให้พี่
โอเค ได้ได้ได้
ตรงไปโอเคนะคะ ไป
อยู่ไหนอะไดโซะอยู่ตรงไหนน่ะ
ไดโซะเดี๋ยวต้องเดินไปแล้วก็เลี้ยวไปอีก
โอเค กี่โมงแล้วเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
แล้วคนอื่นล่ะคะมีใครจะไปโรงแรมอีกบ้าง
นะ มายืนตรงนี้ อ่ะ
ท่ามกลางหิมะโปรยปลายนะคะ นี่ใช้วิดีโอหรือไอ้นั่น
วิดีโอครับ
<laughs> หิมะตกมาอีกแล้วนะคะ กินอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวก็จะเข้าโรงแรม แต่ว่า เดินระหว่างเดินเนี่ยต้องเจอหิมะนะคะ เหมือนคนที่อยู่ที่นี่เลยไหมคะ
จะกลับโรงแรมนะคะ
เหมือนคนที่อยู่ที่นี่เลยเนาะ
ถ้ากลับโรงแรมก็สามารถ
ใช้ชีวิตได้แบบ
ขึ้นได้เลย
เดินไปเดินมา จ้า
กุ้งแกน่าจะเดินไปถ่ายรูปไปค่ะน่าจะใช้เวลา
ตอนนี้หิมะตกหนักอีกแล้วนะคะ เราอยู่หน้า พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีค่ะ โปรยปลายอย่างหนักเลยค่ะ เชื่อได้แน่ว่ามันจะเพิ่มพูนขึ้นมาอีกหิมะที่เขา
ขอใส่ถุงมือ
หวาดกันมาเนี่ยค่ะ หนาวเย็น
ขอใส่ถุงมือ
<laughs> ไปฝาก เอาหิมะไปฝากนะ ได้อย่างเงี้ยแค่นี้ละค่ะกำไปไม่ได้ โอเค เยี่ยม ถ่ายรูปเลย สวัสดีค่ะ คณะเรามายืนตากหิมะกันใช่ไหม เป็นยังไงบ้างล่ะคะ
สวยมาก
เอ อ ค่ะ เห็นไหมหิมะตกสมใจแล้ว เราก็จะได้รูปหิมะ สวยๆนะคะไปเป็นที่ระลึกในทริปนี้
เยอะมากครับ เหมาะสำหรับซื้อไว้เป็นของที่ระลึกเป็น souvenir นะครับ ของ เมืองฮอกไกโดนะครับ 4,000 กว่าเยน โอ้
นี่
ราคาสูงกันนะ โอ้ใหญ่มากครับ สินค้าหลาย
มีข้างบนอีกอ่ะ
ร้อยชิ้น ทุกชิ้นเปิดออกมาแล้วจะมีเสียงเพลงนะครับซึ่งเรียกว่าพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับ ก็สินค้าทุกอย่างก็จะมีเสียงเพลง พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับ สินค้าทุกชิ้นเปิดออกมาแล้วจะมีเสียงเพลง เปิดมาแล้วจะมีเสียงเพลง
เอาไปไว้ใกล้ๆ
เขาติดราคาไว้หรือเปล่า ครับตอนนี้ หิมะตกนะครับ แล้วก็นาฬิกาไอน้ำนะครับ นาฬิกาไอน้ำกำลังปลุกนะครับ ตอนนี้บ่าย 3 โมงครับ
ถ้ามันดังนาทีมันจะดังสั้น
ครับตอนนี้กำลังจะไปดู พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับ ขณะนี้หิมะกำลังตกนะครับ